สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ไอ้ขี้ ไอ้ขี้
พวกฉันน่ะมันชั่วอยู่แล้ว
เข้ามาแม่ เข้ามา อีหล่า แม่เพิ่นเอาของมาฝาก โอ้ย แม่เอาของมาฝากอีหล่าครับ กล่องข้าวอย่างน้อยเนาะ พุ้นน่ะ อีหลีอะ ต้มอึ่งอีหลีอะ พุ้นน่ะ มีฮอดจดหมายน้อย ถ่ายรูปอยู่บ่แม่
เดี๋ยว ถ่ายบ่จ้า น้องจะได้ซ้อมบท ขอโทษด้วยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ โอเค เรียบร้อยค่ะ มองกล้องเลยนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ แม่ แม่ขอ มองกล้องนะคะ
ดอกดีดี
หนึ่ง สอง
พุ้นน่ะ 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 เอา ยกมือ ยกมือ
เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องซ้อมบทกันด้วยจ้า เดี๋ยวขออนุญาต
แม่แล้วเอาไปอันนี้มาฝาก ได้ยังก็ได้เหรียญได้ใบยัง
ได้ค่ะ
มาบินตรงมานะ โดยเฉพาะเนี่ยมากรุงเทพฯเลย อุ๋งอิ๋ง อันนี้ของหลวงปู่เสือ ของเจบี หรือจะให้เสี่ยนนท์
เจบี
แต่ว่าบ่แม่นหลวงปู่ให้เด้
แม่มองกล้องเลยนะจ้า
พุ้นน่ะ
หน่อยค่ะ
หมานอีกแล้ว เก็บเห็ดอีกแล้ว
ขออนุญาต เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องซ้อมบทก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้จะเป็นการแสดงของไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ
ไม่ได้ไลฟ์
ขออนุญาตนะคะ ทำไม
มีทีมไลฟ์ไม่ได้มา
ทำไม
ก็อย่างที่ว่านั่นไง
อ๋อ อย่างที่ว่า ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงก็ต้องซ้อม แต่มันก็เป็นความลับอยู่ดี ขอบคุณค่ะ
เอา พี่น้องครับ เดี๋ยวอีหล่าสิซ้อมบทเด้อ บัดนี้เด้อ ทำไมเหรอ
จริงๆ กำลังไปบอก ไม่รู้ค่ะ บอสไม่ได้บอก บอสไม่ได้บอกยกเลิกพวก
ฮะ
บอสไม่ได้บอกยกเลิกพวก
เหรอ ซ้อมเลย ซ้อมเลย เอ้า นู่น ผู้กำกับมาแล้ว
แสดงให้ดูว่าการซ้อมแบบใช้พลจิตเนี่ย
โอ้ ศิลปินรับเชิญ
มือแรกของพูดเลยเนี่ย ซื้อบัตรของพรุ่ง
สามคนนี่
มีวันนี้กับพรุ่งนี้อาจจะต่อ
โอ้ สุดยอดเลย นี่พี่น้อง
จอยมากค่ะ
สวัสดีครับ
ช่องเสี่ยบี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตัวเป็นๆ เนี่ย ตัวเป็นๆ เนี่ย เอาขึ้นรอเนี่ย รอเนาะ
สบายดีครับ มาแล้ว มาแล้ว
ฮะ
หลงฮักเมียเขา
มักหลาย
ครับ
บ่ คือมัก
ศิลปินจากพี่น้องทางฝั่ง สปป.ลาวครับ
ขอบคุณเนาะ อยู่หลังเวที
ครับ
ถ้าจำบ่ผิดนี่ เคยไปตอนอยู่โดมนะครับเนาะ แม่นบ่ครับ
แม่นครับ วันเกิด
วันเกิดบอสตอนเนาะ นั่น ถ้าจำไม่ผิด
แม่น
เมื่อปีกายเนาะ
แม่น
ปีกายเนี่ย
29
ตอนนั้นเพลงกำลังแบบดังๆ เลยนะตอนเนาะ
ครับ
ตอนนั้นกำลังดัง แล้วก็ตอนนั้นกำลังโสด
เอ้า
แต่ตอนนี้บ่โสด
เอาคือว่าบ่โสด โสด
บ่โสด เพิ่นไอ้กินดองกับมิตร มิตรแกน
โอ้ โอ้ เจ้าติดตามตลอดเลยพี่
ฮะ
เจ้าติดตามตลอดเลย
บ่แม่น ไอ้สาวเพิ่นน่ะเป็นหมู่กับน้องชาย เลยได้ฮู้
แสดงว่ามื้อนี้เป็นรอบที่สองบ่ครับ
แม่นครับ
ใช่ วันเกิดบอสไง
มาแล้ว มาแล้ว
มีบอสมาแล้วนะ โอ้ เจอ
มาแล้ว พ่อโจมาแล้วครับ
เอาเพิ่นมากับไผล่ะ
มาถ่ายเอ็มวีบ่
โอ้ พระเอกเอ็มวีบ่ โอ้ย ครับ บอสโจมา
มาแล้วครับ
ครับบอส
ครับ บอสโจมาแล้ว
สวัสดีครับ โอ้ พี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับไอ้
จุดจอดไม่ใช่ละ
ได้บ่
เอ้า คุณกบมาเลย มานำกันบ่
ครับ
อาจจะมีมา มาจาก
เออ
นี่แหละครับ ผู้พาไปพามา
เออ เจ้านี่บ่
มาอยู่นำเพิ่นแล้ว
โอ้ ดีเลยแล้วเนาะ สุดยอดเลยพี่กบแม่ ดีเลยแล้ว ไอ้แล้วดูแลกันดีเลยแล้ว
อันนี้เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เสือ เอามา แต่ว่าลองเอานี่ไปให้หลวงปู่เสือเบิ่งเด้อ แล้วสิว่าจั่งใด เพราะหลวงปู่บ่มี อันนี้เป็นลูกศิษย์เพิ่นจากอิหยังก็โรงงานกระสาบ
นี่ครับพี่น้อง บอสก็มาพอดีพี่น้อง
จะคลิปแล้วว่าวันนี้ปะ โอ้ สี่คลิปเลย
รอบแรกคุณว่ามันเกิดว่า ครับผม เอา
ห้องน้ำอยู่ด้านนี้วัด
โอ้ วิ่งมาจากสกลเลยเหรอครับ ไกลเติบนี่เนาะ
ไกล ไกลเหมือนกัน
ไกลด้วยเนาะ 360 เลยนะครับ 300 เอา
ออกมาจากโมง ออกเกือบเที่ยง เที่ยงฮอดที่ ฮอดวัง
แต่มารอบนี้ผมว่าดูดีออร่าเลย มีออร่ากันเก่า
บ่ออร่าทางไหน คนดูแลดี
บ่อีหลีเลย รอบนั้นก็ยังบ่ปานใด แบบที่มันคล้ายๆ คือว่าเนาะ ผู้บ่าวเนาะ โสดเนาะ มารอบนี้รู้สึกว่าดูดีขึ้นหลายเลยครับ
ช่วงนั้นผู้จัดการเพิ่นดูแลบ่ดี ผู้จัดการต้นน้อยๆ เพิ่นน่ะดูแลบ่ค่อยดีช่วงนั้น
อันตอนนี้ผลงานล่าสุดก็ต้องเป็นผลงานนี่บ่ครับ มีผลงานล่าสุดไปครับ
มีสองแล้วครับ
โอ้ สองแล้วบ่ ตั้งแต่ลงฮักไม่เขา
หลังจากลงฮักไม่เขา เพิ่งมาออกมาใส่ว่าสร้างเขา เป็นอินดี้ครับ
โอ้ เป็นดาวอินดี้
ตอนนี้เขา 15 ล้านวิวแล้วครับ 2 เดือน 2 เดือน
15 ล้านวิวแล้ว
บ่ธรรมดาตัว
เท่าไหร่ผมแปง
แล้วก็เพิ่งปล่อยหมอลำไป
โอ้ มีแนวหมอลำอีก
ได้ 2 สัปดาห์ได้ 2 ล้านกว่าแล้วครับ
ป๊าด
หมอลำ
บ่ธรรมดาเลย
นอนนาแล้วใหม่บ่ครับ
โอ้ บ่ธรรมดาเลย
แนวหมอลำ
สังกัดเดิมตัว
แม่นครับ เก่า เป็นคือเก่า แต่ว่าปีนี้ได้พี่กบ
ใช่ ใช่
เซามีแฮงดูแล
เซามีแฮงมาเบิ่งแย่งให้
สุดยอด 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 มื้อนี้มีหยังสิมาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์หยังบ่ มีแบบมีหยังให้พี่น้อง FC สาวน้อยเฮา ทีมงานเขาเจ้าบ่
เปิดตัวลำก่อนใหม่เลยครับ
เอาแบบว่า
ลำใหม่เลยครับมื้อนี้
นี่เป็นใหม่เด้อครับมื้อนี้
ครับผม น่าจะเล่นเวที ประมาณเวทีที่ 2 นี่แหละ
แม่นบ่ครับ
ครับผม มื้อนี้ลำก่อนใหม่
เพิ่งที่สิเปลี่ยนสคริปต์แล้วทำการแสดง
แม่นครับ
สาวน้อยนี่คือเวทีที่ 2 ที่เปลี่ยนให้
ครับผม
โอ้ ในเมืองไทยเนาะ เออ
โอ้ สุดยอดเลย
จัดคัดมาใส่เลย
โอเคครับ สุดเท่านั้นเหรอ
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
รอบ่รอล่ะ
ติดตามเล่าแล้วแม่ ติดตามค่ะ
ตั้งแต่ยามไหนติดตาม
ติดตามในเฟซบุ๊กเนาะ
โอ้ ในเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก
ธรรมดาละ เพราะว่ากันให้ติดตาม
เออ เขาบ่ได้ว่านี่ล่ะ แต่ตอนที่มาตอนนั้น โอ้ ปอมแปมยังไม่มาเนาะ ปอมแปมยังไม่มา เพราะว่าตอนนั้นอยู่โดมเนาะ
ใช่ ตอนนั้นที่มาน่ะ ตอนนั้นที่มาที่โดมน่ะ ผู้จัดการเขาเป็นคนตัวเล็กๆ เอาพี่น้อง
เอาอุ้มที่มา
ปกติแล้วเป็นแต่ละมื้ออยู่นะ เด็กน้อยเป็น 10 เราอยู่ในกองกันอยู่นี่ รอมาออดิชั่นนั่นแหละ เออ
นี่เห็น
แล้ว
มีมารอบ
นี่ก็ไปถ่ายเอ็มวีอยู่บ้านท่าบุญ นี่เดี๋ยวนี้ก็สิไปนั่งต่อนี่ ว่าสิเล่นมื้อแลง เล่นสตอรี่อุ๋งอิ๋งพ่อโจ
เอาอะ แล้วพี่นอนไม่ดู
หนังเริ่มเดือน
เออ ข่อยฮู้อ้ายข่อยว่าข่อย
ไปนำกัน
เดี๋ยวเบิ่งตาก่อน นะ ข่อยยังไม่นอน ไม่ใช่ดูตาแล้วมองตารู้แต่ไม่ใช่ค่ะ ดูตาแล้วไม่ได้นอน
จิมมี่ ศิลปินเบอร์
นอนน้อยแต่นอนนะ
ไปเอาเดี๋ยวติดหนึ่งมาแรก
คือว่ากันพี่น้อง ยังไงก็วันนี้มาแน่นอน
อุ๋งอิ๋งกับผมเป็นลิปซิงค์
นี่ศิลปินรับเชิญมาเรียบร้อยพี่น้อง เข้ากลุ่มไปได้เลยนะครับผม ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจได้เลยนะครับวันนี้
โชว์เพลงใหม่ด้วย
โชว์เพลงใหม่ด้วย เวที 2 เพลงใหม่ นี่เพิ่งมาจากสกล เดินสายมายิ่งกว่า ใช่ เจ้าของเพลงหลงฮัก หลงฮักเพลงเขา พี่น้อง จิมมี่
ให้เราไปเบิดไปกินคาราโอเกะ
แต่มาซ้ำเขาพอ ชื่ออะไรกว่าจิมมี่
กินไปเขากินหยัง
ดูดีหลายรอบเลย
สปป.ลาวเล่น
เพราะว่าดูปีกายผมก็มาดูดีมาก
เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ทางช่องซีบีเด้อ มื้อแลงเข้ากลุ่มครับพี่น้อง เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่ม ผู้ใดยังบ่ทันซื้อบัตรซื้อตั๋วครับ เข้ากลุ่มครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกดซับสไครบ์นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบี ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ